นี่ครับ เอาเสื้อเสื้อฟาร์มควายมาส่งทางน้องผู้ดีฟาร์มเอากรีดตัวเอาคนแก่กรีดนี่ไหม
กุญแจข่อยบ่มี
กรีดกรีดมันเหนียวเลยดิเขาเห็ดดีเลยดิ เอานี่กันนี่เลย เอา
มาอุ้ยชิวๆอีกแล้ว
ดึงเลย นี่ครับเป็นอย่างตรงม้าน้ำถามจะดิเป็นอย่างตรงม้าน้ำ
ใช่ใช่ใช่
น้ำน้ำมาเสียงามครับน้ำมาเสียงาม
สวัสดีครับพี่ บอกต้องถามว่าเป็นอย่างตรงม้าน้ำไปเซิงว่าเหมือนว่ามาขึ้นเราผมไปเฮี้ยนเราก็ให้ผมไปทำเฮี้ยน
มันจะเกี่ยว
เป็นอย่างตรงม้าน้ำสิดิ
อ๋อเนี่ยผ่าคืองามเลยเสียนู่นนี่
นี่ครับ
เราต้องเอาหาค้น เอ็กซ์ แอล นะคะ เอ็กซ์ แอล ของ
นี่เบอร์เอ็ม
เมื่อเป็นสามอีกเดียวสองอีกเดียวคุณจีของชาติ
เบอร์เอ็มบอกมันเขาเขาเฮ็ดเป็นตับไปดิ
นี่ครับ เดี๋ยวต้องมาโชว์เดี๋ยวเราเพิ่งครับ
นี่ไงนะ
นี่ครับ
เอ
นี่เสียงอุ้ยงามแต่
เข้มเลยล่ะเข้มเราต้องมาเข้มเลยนะสวยงามเลยล่ะ
นี่ เอาทักเทนะ เดี๋ยวเป็นกล้องหนา
เรามาเข้มไว้ก่อนเออ
เอานะ
นี
นี่
่
งาม
สีเข้มๆเนาะเออ
งามครับ ของพี่น้องพี่น้องหลักครับ
หนังสือมันก็สวยเลยล่ะ
แมนครับออกแบบไหม
หนังสือมันไม่ไอ
ทั้งนี้ก็จะเป็นโลโก้ทั้งน้องปดีฟาร์มทั้งนี้คนอีสานน้ำมวลครับ
มันบ่เป็นแบบอัน ตรงอะไรไง
สวยครับ
มันบ่เป็นตัวตุ่มๆไง
เดี๋ยวพี่พี่เบิ้งดู เลยครับเบิ้ง
มันเป็นโลโก้แบบ
เบิ้งพี่เบิ้งเบิ้งข้างหลังนะ
ข้างหลังด้วยค่ะคุณพี่ค่ะ
นี่ครับ
ก็เป็นกล้วยเผือกก็สวยเลย กล้วยเผือกก็งามสีมันสวย
งามนี่ครับ อันนี้มันจะเป็นภาพ background ยังไม่เว้นมันสีงามกว่านี่อันนี้มันย้ำคืนจริงตรงนี้มันจะเป็นภาพ
บอกว่า
background ไว้ป่ะ
คันคันแม่นเอาโลโก้ใส่หม่องหนึงนี่แห่งสิงามเลย
นี่ครับ
เห็นภาพบ่เห็นหรอ
นี่ครับมาส่งเสือนี่ผู้มาน้ำ มีแล้วอยากได้บ้าง ได้เสียอะไร
เสียเสียพื้นละสามร้อยพี่น้อง
ได้น้ำกินแรงไป
ก็ห้าสิบอยู่
แต่
เสียพื้นละสามร้อย
สามร้อยห้าสิบ
สาม
นี่
สิมาสามร้อยมัน
ร้อยห้าสิบ
คันคันเอาโลโก้หมู่เจ้ามาใส่ทางหลังสี
สิมาลงราคาเลย ไม่ได้อย่างนี้สิมาสามร้อยห้าสามร้อยยังไง
นี่แหละสิงามครับ
หน้าร้านคือคือคือสามร้อยห้าสิบครับสั่งตัด
นี่ดิโลโก้หมู่เจ้ามัน ตีตลาดแตกกันเลยขนาดนี้ทางหลังเนี่ยโอ้ยงามเลย
ร้านเดียวอยู่ที่อำนาจเจริญครับแต่ผมเป็นคนออกแบบ
มันก็งามละ
บ่โลโลโก้ใหญ่ไหมเออเฮ็ดเป็นตัวใหญ่ใส่หลังเลย
ถ่ายรูปให้ครับ ทางคนอีสานน้ำมวลครับแล้วก็สั่งตัดอยู่ที่ร้านอยู่ที่อำนาจเจริญครับ
เป็นซื้อหมู่เจ้าไหม
ราคาสิบตัวกับสามร้อยห้าสิบกับแขนยาวที่ครับ
สามร้อยค่ะ
แขนสั้นกับสองร้อยห้าสิบครับไม่ได้บวกเพิ่มครับไม่ได้บวกเพิ่มเลยครับ
บ่กล้าสั่งอีกพี่บู
อันนี้ก็
สั่งเสร็จแล้วเจ้านี่
สำหรับผู้ใดที่เข้ามาซื้อควายครับ ผู้ใดที่มาซื้อควายครับ
ซื้อเพื่อแถมเสีย
กะกะกะขอเอาครับ ขอเอาทางเนาะ
ฝ้าวฝ้าวเด้อฝ้าวเด้อย่ามมันเข่า
เออผู้ใดผู้ใดที่มาซื้อก็จะได้ครับ เสือย่างดีเลยครับ เสือย่างดี
มันเริ่มมันเริ่มมาแล้ว
อืมเพราะว่าหันย้ำมา
ของของจำด้วยที่ปีใหม่ไหม
เดี๋ยวเขาทางไหมไม่มีหยังแต่ว่าอันผู้ใดมาซื้อควายก็จะจะได้นะครับถ่ายยังเนาะครับ เพราะว่า
หายังหายัง
ขายเรื่อยๆไหมครับขายเรื่อยๆ
มันเบิดไปเรื่อยๆ
รอบนี้กับมาสิบหาโตผมก็เอาสองละ กับพี่นาเป็นไส้กับสามละนี่ครับให้ทีม
สามแล้วก็
มา
งานใส่
สี่
นะ
ซอยกันโปรโมทครับนี่ค่ายคนอีสานน้ำมนต์ครับ นี่ นี่ครับ
อันนี้บ้าฮารีนี่
นี่ครับ
ของบ้าฮารี
ทัก
ฮะ
ขอไก่ยักโตเมียต้มนะเขา นี่ครับ
พักดีมาใส่ดูสิ
นี่เสียเด็กครับเสียเด็กเสียเด็กจริงๆเสียเด็กบ่แม่นสามร้อยห้าสิบนะครับเสียเสียเด็กมันที่ราคาถูกกว่าอย่างน้อยอยู่แต่อันนี้ก็คือเอากะลดรวมๆกันไปครับ
ได้ละพักดี
เสียเด็กจะจะถือกว่านี่ครับ เสียเด็กถือกว่าจริงๆครับจังใดรายละเอียดก็โทรมาหาผมทักมาหาผมก็ได้ครับคือราคามันมีราคาสามารถลดได้ครับแต่สร้างหลายตัว
น้องมันเห็นบ่
บ่แม่นสามร้อยห้าสิบนะก็สามารถลดได้ตามตามตามจำนวนนะครับจะได้ก็ฝากติดตามครับให้ช่อง
พักดี
YouTube คนอีสานพาม่วนครับมีควายมาให้เบิ้งทุกมือครับ